อุ้ย
นี่นี่นี่
เหี้ย
อ่าสามตัว
โอ้ ล้ำล้ำไอ้เกีย
ใส่เซฟใส่ใส่เซฟได้ปะใส่เซฟได้ปะ
แต่เซฟได้หมดเลยโอ้โห
สวยสามตัวใส่เซฟไอ้
เฮ้ยมามาโอเคมา ล่วงหนึ่ง
มันเดินอ้อมไปนู่นเลยดิสนามมันแยกกัน
น่าจะใช่
น็อกน็อกซัมมอนน็อก
โอเค
ตายตายตาย
ผมยิงน็อกไปอีกตัวหนึ่ง
ได้ได้ได้
หลังมีเสียงมาตะคิว
ปั๊มยาเอ๊ะ ผมต้องเก็บ
อุ้ยตะคิวผมโดน
ตาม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 รีก่อนรีก่อน
ไม่ไม่บนหัวผมมาว่ะ ก็กูสวนไงตายตายตาย
ไปสวยสวย
ผมต้องเติมแม็กอะแม็กจะหมดผมโดนยิงมาจากไอ้เรดาร์
มันน่าจะถอยยาวอ่ะแต่น้ำผมเดินลายล่างดีกว่า
เสร็จแล้วหน้าผม ตายเทอร์มอลเทอร์มอลตายเทอร์มอล
มาตายสวย สวย
น่าจะมีอีกนะผมยิงหน้ามัน นี่ไง ตาย
ตาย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  สนามข้างล่างใต้เท้าใต้เท้าใต้เท้าไปล่าง
โอเคได้ยิน ตาย
สวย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 
อุ้ยเยเน็ต
ระเบิดระเบิดระเบิด สนามผมตายโอ้ยเอ้ย
อ้าว
โอ้ย
ผมตกข้างล่างอ่ะผมหลบระเบิดอ่ะ แกโดนสะเก็ดมันเหรอ
อืม เอาไปตัวเนี้ย
นี่ thermal ตัวบนก็ thermal แหละ
ทั้งหมดสามตัวเลยเด็กงั้นอ่ะ
น่าจะใช่
แบตกันแบตจะหมดอะ พวกมันเก็บไหนหมดแล้วไม่กล้าลงเล่น มันไม่ได้เขาไม่ได้เก็บเขามีไหนอยู่เขาใส่ไหนสนามได้มาสองตัวแล้วเนี่ย เนี่ยซ้ายมือสนาม เนี่ยตอนเนี้ย
อุ้ย
นี่นี่นี่
เหี้ย
อ่าสามตัว
โอ้ ล้ำล้ำไอ้เกีย
ใส่เซฟใส่ใส่เซฟได้ปะใส่เซฟได้ปะ
แต่เซฟได้หมดเลยโอ้โห
สวยสามตัวใส่เซฟไอ้เหี้ย
โอ้โห แล้วตัวล่างแกได้ยิงไหม นี่ครับโอ
ไม่ได้ยิงมันยิงกันไว้
้ โอ้โห เหี้ย
ไปกันไว้เสียดายผมตายเยอะ
เต็มไปหมดเลย เอาปืนแกกลับ
อิ่มจัดอะแค่สามตัวว้าย
ของแต่ง โอเค โอ้กล่องเต็มอยู่เลยซัดหน้าแกนี่
ซัดหน้าผมหรือเปล่า
ไล่เก็บสายโยงดำ โอ้ยนี่แต่ง เอ็ม เค มาโคตรดี แต่งแบบแพงจัดเลย โอ้เล่นหกหนึ่งด้วย ดีไม่หวดผมเมื่อกี้ กลัวมันจะมีคนเห็นสโมกผม เอส เค รอบนี้ผมต้องการแบบประหยัด ประหยัดที่สุด ขาดน้อยมากที่มันจะหลง หมวกมันจะแตกแล้วเดี๋ยวขอร้องไม่เอาโดรายากิของฉันนะเว้ย เอาดีนะ แน่นเปี้ย เนี่ยมันยิงไว้เนี่ยนี่ตัวหนึ่ง กบแล้ววะ กบแพง ขออนุญาตแล้วกันตะคิม <laughs> ขอแล้วกันนะ
ตาหน้าเล่นไนท์ได้ไหมครับ
ได้ครับ จัดให้นะ กบแพงด้วย ตรงนี้มันน่ากลัวแล้วผมไม่น่าเก็บ เยี่ย
น้ำออกเท่าไหร่ สามล้านกว่าแหละ
โอ้โหสองล้านหกฮะ
น้ำอ่ะ สองล้านหก
หมดได้สามร้อยครับผมแต่ก็เป็น new record ของผม สองจุดหก เอ็ม นะฮะ จัดไป ห้าคิวนะ